นะคะ เพื่อจะจัดลำดับในการยื่นเข้ารับการยื่นใบสมัครนะคะเรียนเชิญท่านปลัดค่ะ
ครับผมก็สวัสดีผู้สมัคร
ผู้ที่
ว่าที่ท่านนายกนะครับ แล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านนะครับ ผมกรประสิทธิ์รัตนวิชัยนะครับปลัดเทศบาลนะครับ ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเทศบาลนะครับ ประจำท้องถิ่นนะครับ ก็ขณะนี้เวลานะครับ 08.30 น.นะครับ ขอรายชื่อหน่อยครับว่ามีเท่าไหร่ครับขอใครจะได้ลำดับที่จะหมายเลขที่จะยื่นก็มาลงชื่อก่อนเวลา 12 ท่านนะครับ ก็ ทางก็ว่ากันนะครับ เขต2ก็ 12 ท่านนะครับ เขต3ก็ 12 ท่านนะครับ ก็ตามระเบียบการเลือกตั้งนะครับ เมื่อท่านมาลงชื่อก่อนเวลานะครับก็ท่านจะต้องพูดคุยและตกลงกันว่าใครจะเป็นคน ยื่นใบสมัครก่อนตามลำดับที่มาให้เป็นเราจะกำหนดเป็นทีม A ทีม B เนาะ
ก็เขียนเป็นชื่อแล้วก็จับฉลาก
ทีม ชื่อทีมเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ให้แต่ละทีมส่ง
ครับ ตกลงว่าท่านตกลงกันได้ไหมครับว่าใครจะยื่นใบสมัครก่อนครับ หรือจับฉลาก ครับ
แต่ที่เป็น
ครับก็ทางนี้เหมือนกัน
ทางนี้เหมือนกันทางคนที่ได้เบอร์2ก็ได้เบอร์7หรือ12
ตกลงตามนี้ไหมครับโอเคครับผม
ขอโทษนะครับจับต้องเป็นผู้สมัคร
จะได้เป็นตัวแทนในการสมัครครับ โอเคเนาะทีมเขียนทีมครับที่ทีมนะครับสามัคคีครับ ก็ตามนี้นะครับ ขอผู้ช่วยหน่อยครับ ทีมที่สองครับทีมสร้างเมืองใหม่ครับตามนี้นะครับ เราจะใส่
ผมก็ถามเนาะ พวกเราเขตเราจะให้ใครเป็นทั้งหมดใครจะเป็นตัวแทน
ไม่
ใครจะเป็นตัวแทน
ให้จัดครับผู้ช่วย
อาจารย์ทุกคน
ทีมที่สองครับ ประชาสามัคคีครับ ครับเอาไหม ขอผู้ช่วยครับ ครับได้แล้วครับทีมแรกนะครับทีมสร้างเมืองใหม่ครับได้คนจับฉลากอันดับที่หนึ่งนะครับ ขอจับอันดับที่สองนะครับ ที่สองอันนี้ก็ต้องจับครับ ครับผมก็ทีมที่สองนะครับที่ได้จับฉลากก่อน ทีมประชาสามัคคีครับ7 ถึง 12นะครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะต้อนรับท่านผู้อำนวยการประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะคะคุณนวัตบุญศรี
ครับหวังว่า ทุกท่านที่จะมาสมัครสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็นะครับ เราไม่รับมันลำดับท่านอาจจะเคลื่อนนะครับและทีนี้ท่านต้องตรวจสอบคุณสมบัติของท่านให้ครบถ้วนนะครับเมื่อเรารับสมัครท่านไปแล้วเราตรวจสอบคุณสมบัติท่านไม่ครบท่านจะมีความผิดนะครับตามมาตรา120นะครับ ครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญท่านรับสมัครเลยนะครับเข้าเลยครับ
ถ้าท่านตัวแทนจากทีมนะคะถ้าจับได้หมายเลขหนึ่งให้หมายถึงหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลข6ใช่ไหมคะค่ะในส่วนของถ้าจับได้ หมายเลข2ให้หมายถึง7ถึง12ใช่ไหมคะตกลง
หมายเลข2ครับ ครับ เปิดเองนะครับเปิดเองเลยครับ ครับได้หมายเลข2นะครับ หมายเลข2ครับ
ให้ตัวแทนผู้สมัครโชว์หมายเลข
โชว์หมายเลขนะครับ
12 7 ถึง 12
ก็นี้ท่านจะได้หมายเลข7ถึงหมายเลขที่12นะครับ ครับ ได้หมายเลข2ครับ ครับ ได้ เดิน โทษนะครับ ท่านเห็นเลขอะไรครับ
มีเลขบ่เนี่ย
เพื่อเป็นหมายเลขซ้ำ ได้หมายเลข 1ครับ นะครับช้าๆนะครับ ผมก็ขออนุญาต แนะนำนิดนึงนะครับ คือแสดงว่าลำดับที่2คือทีมประชาสามัคคีได้ลำดับที่1ถึง6นะครับ ก็ขอเชิญท่านเข้ารับสมัครยื่นใบสมัครก่อนครับตามลำดับที่ท่านเรียนวันนี้นะครับ
ไม่ใช่
นะคะตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ
ของกันสู้เดียว เพราะมันคือกันมันหนามันคือกัน